สวัสดีครับผมรง_ถ่ายแต่รถนะครับพามาดูโคมัสุ PC70 รุ่น 8 ครับทีมงาน เดินซับครับ ตักเที่ยวแรกครับของวันนี้ครับ ของวันเสาร์นะครับนี่โอ้ น้ำออกครับนี่ ไปมาดูว่าอาจารย์กบจะแก้ปัญหาแบบไหนครับ เจอดินแบบนี้ครับนี่งานเข้านะครับนี่ สำหรับโคมัสุ PC70 นี่ก็ อยู่ 4,000 กว่าชั่วโมงแล้วครับในคันนี้ ถือว่าทำงานไม่ค่อยได้หยุดครับ ช่วงหน้าฝนก็ได้หยุด2 เดือนครับ แล้วก็ลุยต่อครับ วันนี้วิ่งอยู่6คันครับ คิตตี้ยังไม่มานะครับ ปูหนาครับวิ่งได้สบายครับเลย นี่ครับ ขี้โคลนเลยครับ วันนี้จะไม่ได้อัดจาระบีนะครับเนี่ย มาดูเจ้าน้องฟ้าลั่นครับ เสียแจ็คดัมซิ่งครับแต่ก่อนขับฟุโซ่ครับวันนี้ได้มาขับ รถของตัวเองครับนี่ฮีโน่ครับ195ครับ เฮ้ยเพิ่งมานี่ เพิ่งมานี่ วันจันทร์ไปเรียนคืน วันจันทร์ไปเรียนคืน น้ำออกแบบนี้แก้ปัญหายากมากครับ ตาไม่เจอดินดานแล้วครับนี่ อาจจะเอาไม่ได้ลึกครับ โอ้โห โคลนเลยครับเนี่ย ใส่ดินค่อนข้างเยอะครับอาจารย์กบเนี่ย ปกตินะครับใส่ดินเนี่ยปกติก็ใส่ประมาณนี้อยู่แล้ว เอาดินแห้งมาปูครับนี่ขึ้นสบายครับ โอ้เถ้าแก่ต้องเอาเครื่องสูบน้ำมาสูบนะครับนี่ ดูครับน้ำนี่ไม่ใช่ธรรมดาครับ ใสมากครับ โน่นเต็มนู่น เปิด แป๊บหนึ่ง นี่ครับแต่ก่อนเสี่ยแจ็คขับคันนี้ครับฟูโซ่ครับ ทุกวันซื้อเป็นของตัวเองแล้วครับนี่ เอาข้ามไปตรงนี้อ่ะพี่ ข้ามถนนเลย อ๋อ กลัวไปเจอร่องที่ขุด อันนี้เอาลึกไหม เอาอีกชั้นหนึ่งนี่ เอาอีกชั้นหนึ่งนี่ ชั้นล่างดานไหม ครับ จะขอตัวไปยกสูบน้ำกันนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ